สวัสดีค่ะมื้อนี้กะมาเล่นกับเจ้าตัวน้อยเนาะจ้ะเนาะ จอมซน แพนด้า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  ดื้อคักเนาะจ้ะเนาะ กินปลากระป๋องนะแม่เพิ่น จริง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 มาเลยเนาะนี่เจ้า เร็วลูก มาเลยเร็ว บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ กินปลากระป๋อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะจ้ะเนาะยามมื้อแลงเนาะจ้ะ มาลูกไหมมาลูกไหม นี่เป็นกินข้าวกับปลากระป๋อง กินข้าวหลายกินข้าวเหนียวกับปลากระป๋องเนาะจ้ะเนาะ เป็นอิ่มหลาย แพนด้าแพนด้าแพนด้า อือ อือแพนด้าเนาะจ้ะเนาะแพนด้าแพนด้าขี้ดื้อไงนะขี้ดื้อคัก ขี้ดื้อคัก เห็นบ่ ขี้ดื้อคักนี่นี่ ขี้ดื้อคักเอ้ยขี้ดื้อคักเด้อ ฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ แนวแรกก็มาเล่นกับหมาเนาะจ้ะเนาะ ก็มีความสุขจักหน้อยชีวิตยายจังซี่ล่ะจ้ะ เลี้ยงกับหมากับหยังเลี้ยงเข้าไปเนาะจ้ะเนาะตามมีตามเกิด เอ็นดูสัตว์เอ็นดูคนเนาะก็ได้บุญของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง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 เพิ่นเอากะละมังยายมันแตก ใส่ข้าวให้เพิ่นกิน เพิ่นน่ะ ดื้อคักมาดื้อคัก ดื้อคัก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 นี่จะต่อจะต่อพูดนะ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  อันนี้อันนี้แพนด้าน้องแพนด้าน้องแพนด้า น้องแพนด้า อันนี้น้องหลอดเนาะจ้ะ ลิตูนเขาเนาะจะเลี้ยงเขาลิตูนพูดนะพูดนะพูดนะ ลิตูนยังมื้อเช้ากะ หาแม่ ยังมื้อเช้ากะโอ้ยตื่นขึ้นมา เฟียแข้งเฟียขา มันบ่ให้กินก็ลิตูนนะคะต้องเลี้ยงเขาต้องให้กิน คนบ่ได้กินก็สร้างแต่ว่าให้หมาให้ได้กินเนาะจ้ะเนาะเพราะยายเป็นคนแบบนั้น เลี้ยงเขาก็ต้องเลี้ยงเขา คือลูกนั่นแหละจ้ะ ให้เขากินก่อนให้เขากินอิ่มยายค่อยๆได้กินเนาะจ้ะเนาะ นะ ดึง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 กินปลากระป๋องเนี่ยเบิดกระป๋องเลยเนี่ยสามแม่ครัวหนูกินหมดแล้วใช่ไหมลูกกินกับข้าวเหนียวสามตัวกินเก่งๆเนาะจ้ะ สามตัวคนกินเก่งครับ ก็ได้ ดึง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 หมดหรอกโอ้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  หักเขาเนาะแต่เขาเป็นงูก็ได้ หยอกกันเว้ยก็หยอกกันแห้งกันเก็บเนาะจ้ะเนาะ ไก่มาสองตัวไก่ไก่ใหญ่ เลี้ยงมาแต่หน่อยอีตุอีตุตัวเมียน แต่หน่อยตีดติด แม่มันอัน ตายเนาะจ้ะแม่มันตายก็เลี้ยงเขามาแต่หน่อย ติดติดแต่หน่อย เจ้าของบ่อยู่ก็ขึ้นนอนที่นอนเจ้าของไว้ เลี้ยงหมาจ้ะยายก็อยู่กับหมากับไก่ไปเนาะจ้ะเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ะเด้อเพื่อสิ อ่าบ่ลืมคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิเป็นประเทศไทยยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะที่ให้ยายมา อ่าให้อยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำร่ำรวยรวย ขอกล่าวเข้ามา <laughs> สวัสดีจ้า ค่ะไปไปแล้วจ้ะ